ผมคิดว่า รัฐบาลถ้าเอาจริงเอาจังนะไม่ปล่อยปละละเลยเรื่องนี้นะคือตอนนี้เขาต้องการเรื่องเวชระเบียนไงเพราะฉะนั้นนะถ้าคุณเอาเวชระเบียนให้กับปปชเนี่ยมันก็จบเลยอะเรื่องนี้ตอนนี้ยื้อกันไปยื้อกันมาแพทยสภาก็ยังไม่ได้เอ่อเวชระเบียนอ่าปปชก็ยังไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาคาราคาซังตอนนี้นะรัฐบาลชุดนี้ก็พยายามที่จะเหมือนกับว่ายื้อไปได้นานก็ก็เป็นประโยชน์เพราะว่าทักษิณเป็นพ่อนายก
ค่ะ
เป็นเจ้าของรัฐบาลเพราะใครจะทำอะไรในรัฐบาลนี้ทุกอย่างจะทำอะไรก็เกรงใจคุณทักษิณนะเกรงใจคุณทักษิณ
อืม
ผมคิดว่า รัฐบาลถ้าเอาจริงเอาจังนะไม่ปล่อยปละละเลยเรื่องนี้นะก็สามารถที่จะขอความร่วมมือหรือสั่งการให้อย่างน้อยแพทยสภาเนี่ยหรือโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยคือตอนนี้เขาต้องการเรื่องเวชระเบียนไง เออสำคัญหลักเนี่ยเขาต้องการเวชระเบียนเพราะฉะนั้นนะถ้าคุณเอาเวชระเบียนให้กับปปชเนี่ยมันก็จบเลยอะเรื่องนี้มันก็ไม่ยากเลยมันก็ได้ข้อสรุปอะ
อืม
ตอนนี้ยื้อกันไปยื้อกันมาแพทยสภาก็ยังไม่ได้เออเวชระเบียนอ่าปปชก็ยังไม่ได้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาคาราคาซังตอนนี้นะซึ่งรัฐบาลชุดนี้ก็พยายามที่จะเหมือนกับว่า เอ่อยื้อไปได้นานก็ก็เป็นประโยชน์อ่ะ เออเพราะว่าทักษิณ เป็นพ่อเขาอะเป็นพ่อนายก
ค่ะ
เป็นเจ้าของรัฐบาลเออเพราะใครจะทำอะไรในรัฐบาลนี้ทุกอย่างจะทำอะไรก็เกรงใจคุณทักษิณนะเออเกรงใจคุณทักษิณเพราะเลยไม่ได้ทำอะไรเป็นเป็นเกียร์ว่างหมดอะตอนนี้
อืม อือฮึ อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็คิดว่าจะนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ของพรรคฝ่ายค้านได้ ในกรณีของคุณทักษิณเนี่ยนะซึ่งสามารถเชื่อมโยงได้
อืม อ้อ
คือตอนนี้ไอ้ไอ้พวกในพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าเฮ้ย
เป็นคนนอกอืม
อภิปรายได้คนนอก เอออภิปรายคือจะเป็นคนนอกหรือจะเป็นคนในเนี่ยนะ สามารถที่จะอภิปรายได้ คราวนี้เนี่ยถามว่า อาจจะถูกประท้วง
ค่ะ
ว่าเป็นบุคคลภายนอก
อืม
คืออันนี้มาบอกว่ามันอยู่ที่เทคนิคการเขียนยติ ของพรรคฝ่ายค้าน
อืม
ถ้าพรรคฝ่ายค้านเขียนยติ ครอบคลุมไปถึงภายนอกและก็สามารถที่จะอภิปรายภายนอกได้และการอภิปรายถึงบุคคลภายนอกอยู่ในยติ ก็เป็นสิทธิ์ที่ ฝ่ายค้านจะอภิปรายได้ เพราะนี้เนี่ยผมก็อยากจะแนะนำฝ่ายค้านว่าคุณต้องเขียนยติให้ดีเพราะการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะอภิปรายถึงไหนขอบเขตเป็นไหนเนี่ยมันอยู่ภายในยติที่คุณเขียน เออถ้าคุณเขียนแบบประเภทที่ไม่เชื่อมโยงไปถึงบุคคลภายนอก
อืม
เอ่อหรือไม่ได้คาบเกี่ยวกับบุคคลภายนอกมันก็จะลำบาก มันก็เป็นการปิดปิดตัวเองในการอภิปรายไง เพราะคุณต้องเขียนให้กว้าง
อืม
อ่าคุณจะอภิปรายครบทุกประเด็นหรือไม่ทุกประเด็นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่คุณต้องเขียนให้กว้างเพื่อที่ให้มันอยู่ในยติ
ค่ะ
เวลาถูกประท้วงคุณก็ได้ได้บอกกับท่านประธานที่คุมการประชุมได้ว่ามันจะอยู่ในยติ
อ๋อ
ประธานก็จะได้อนุญาตให้คุณพูดเพราะการพูดถึงบุคคลภายนอกภายในนั้นไม่สำคัญ
อือฮึ
เพราะการพูดถึงบุคคลภายนอกถ้าอยู่ในยติก็พูดได้
อืม
ถ้าทำให้บุคคลภายนอกเสียหาย บุคคลภายนอกก็ฟ้องได้
อืม
พวกอภิปรายเขาก็ยอมรับอยู่แล้วเนี่ยเขาเขารับที่จะถูกดำเนินคดีอยู่แล้วในสิ่งที่เขารับผิดชอบในสิ่งที่เขาอภิปรายอยู่แล้ว